อยากมี Passive Income จากการทำงานออนไลน์ต้องทำยังไง ในคลิปนี้มีคำตอบ การสร้าง Passive Income จากการทำงานออนไลน์นั้นมีหลากหลายวิธีมาก ในคลิปนี้ผมจะยกมาให้ดู ห้า วิธีที่คุณสามารถทำตามได้ไม่ยากครับ เริ่มจากวิธีที่ หนึ่ง คือการส่งภาพขายหรือการสร้างรายได้จาก stock photo การส่งภาพขายถือเป็นหนึ่งในช่องทางนิยมในการสร้าง Passive Income ออนไลน์ สิ่งที่เราต้องทำมีเพียงแค่ถ่ายภาพหรือทำภาพกราฟิก แล้วก็นำไปอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์ stock photo นั่นเอง จากนั้นก็รอรับรายได้ได้เลย แต่บอกก่อนว่าจะได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท คุณต้องส่งเยอะพอสมควร หรืองานของคุณต้องโดดเด่นและมีคุณภาพ จนทำให้คนตัดสินใจซื้อภาพของคุณนะครับ ส่วนเว็บไซต์ที่คนนิยมส่งขายกันก็คือ Shutterstock และ Adobe Stock ครับ วิธีที่สอง การทำใบงานขาย การทำใบงานขายเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มาแรงมากในปีนี้ เพราะเป็นงานที่เข้าใจง่าย การทำไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร หากใครนึกไม่ออกให้ลองนึกถึงตอนเรายังเด็กๆ แล้วครูแจกใบงาน คณิตศาสตร์ บวกลบเลขมาให้เป็นการบ้าน เท่านี้น่าจะเห็นภาพกันนะครับ เว็บไซต์ยอดนิยมที่ส่งใบงานขึ้นไปขายก็มีหลากหลายที่ เช่น Teacher Pay Teacher Etsy หรือจะส่งขึ้นไปบนเว็บไซต์ Stock Photo ก็ได้เช่นเดียวกัน สาม การทำหนังสือหรือ อีบุ๊กขาย หนังสือหรือ อีบุ๊กเป็นหนึ่งในช่องทางยอดนิยมตลอดกาลที่คุณสามารถสร้าง Passive Income กับมันได้ โดยคุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนก็สามารถหารายได้จากการขายหนังสือได้ เช่น ทำหนังสือระบายสีภาพ หรือทำหนังสือรวมใบงานสำหรับเด็ก หรือถ้าคุณชอบการเขียนก็ทำเป็น อีบุ๊กลงขายในที่ต่างๆได้ เว็บไซต์ยอดนิยมในการทำหนังสือลงขายก็คือ amazon kdp Kobo Google Book หรือแม้แต่ เมพบุ๊ก ของไทยเราเองก็ตาม สี่ ขายสินค้า pod การขายสินค้าประเภท pod หรือ Print on Demand เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสร้าง Passive Income ให้คุณได้ สิ่งที่คุณทำมีเพียงออกแบบลวดลายหรือกราฟิก ลงบนสินค้า pod ของคุณ จากนั้นก็อัปโหลดงานของคุณไปบนเว็บไซต์ที่รองรับสินค้าแบบ pod หรือเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการทำ pod อยู่แล้วก็ได้ โดยเว็บไซต์ที่คนนิยมลงขายสินค้า pod กันตอนนี้ก็คือ Amazon Merch Redbubble ทั้งสองเว็บนี้เราแค่อัปโหลดลายที่เราทำลงไป แปะบนสินค้าของเขา จากนั้นก็รอรับเงินได้เลยถ้ามีคนสั่งซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์มนั้นๆ ห้า ทำคอร์สเรียนออนไลน์ หากคุณมีความถนัดด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษ คุณสามารถสร้าง Passive Income จากมันได้ โดยการถ่ายทอดความรู้และทำออกมาเป็นวิดีโอคอร์สออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องทำคือ ถ่ายทอดความรู้ของคุณโดยการอัดเป็นวิดีโอ จากนั้นก็ทำการอัปโหลดขึ้นไปบนเว็บไซต์ที่เราสามารถลงขายคอร์สเรียนออนไลน์ หรือ Digital Product ได้ โดยเว็บไซต์ยอดนิยมในการลงขายคอร์สเรียนออนไลน์มีหลายที่ ตัวอย่างเช่น Udemy Teachable Coursera จะเห็นได้ว่ามีหลากหลายวิธีการที่คุณสามารถสร้าง Passive Income จากงานออนไลน์ได้ ยิ่งตอนนี้งานหลาย ๆ อย่างสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยทำได้ง่าย ๆ แต่อย่าลืมว่ากว่าจะได้ Passive Income มา คุณต้องลงมือทำงานหนักมากในตอนต้น เพื่อจะไปสบายในวันข้างหน้านะครับ ก่อนจะจากกันไปอยากให้เข้าใจคำว่า Passive Income ในความหมายของผม ซึ่งนั่นก็คือการมีรายได้แบบ Passive Income นั้นไม่ใช่ว่าเราจะมีรายได้แบบไม่ต้องทำอะไรเลย ตอนที่มีรายได้แบบ Passive Income นั้น เราก็ยังต้องทำงานอยู่ เพียงแต่ว่างานที่ทำมันน้อยลงมาก เมื่อเทียบกับตอนที่เราไม่มี Passive Income นั่นเอง